You never care about give, never care nothing. You said that you had no time for that. And when I made a plan, you always felt boring. And I don't know why I'm still love you. I'm miserable.
ก็สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่กับ Gear along อีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาทำ drill ซึ่ง drill วันนี้ก็คือเรื่องของการ <coughs> ใช้ไฟฉายนะครับ ติดอาวุธ ซึ่งสิ่งที่จะต้องมีนะครับก็คือเป้าอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ของผมใช้เลือกเป็นเป้า Post-it สี่อัน อีกอันหนึ่งก็คือจะต้องมี Weapon Mount Light นะครับ Weapon Light Mount พูดผิด หรือว่าไฟฉายติดอาวุธปืนนะครับ จะเป็นปืนยาวปืนสั้นก็ได้ครับ แต่ในเรื่องนี้ในในการฝึกครั้งนี้จะใช้เป็นปืนสั้นนะครับ แล้วก็ซอง holster สิ่งที่อยากให้ทำนะครับก็คือเรายกปืนนะครับ แล้วก็เปิดไฟฉาย activate ไฟฉายเนี่ยให้ได้นะครับ ตรงตามเป้าเก็บนะครับ ภายในเวลาที่กำหนดอย่างของผมเนี่ยอ่ะผมอ่ะจะให้เวลาเอ่อจากซองนะครับ จนถึงเปิดไฟเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ว่าภาพที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับลองดูนะครับ ยังได้นะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ สิ่งที่อยากให้ได้นะครับก็คือ พอเรายกปืนขึ้นมาเนี่ย ก่อนอ่าชกออกไปนะครับ พอชกไปถึงด้านหน้าสุดนะครับ เปิดไฟฉายนะครับ ไม่ว่าจะเปิดด้วยวิธีใดก็ตามนะครับ แล้วอยากให้เลี้ยงศูนย์หน้ากับศูนย์หลังนะครับ ให้พร้อมยิงนะครับ ภายใน หนึ่งจุดห้า วินาที หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย ใครอยากจะลองกดเวลาให้ต่ำกว่านี้ก็ลองดูก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองกดเวลาให้ต่ำกว่าเดิมเป็น หนึ่งจุดสอง นะครับไม่ได้นะครับครั้งนี้ หนึ่งจุดสอง ได้แล้วนะครับ เราลองปรับเวลาเป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ไม่ได้นะครับ เฟล นะครับ ก็พอเป็นหนึ่งวิเนี่ย แล้วรู้สึกว่ากิฟนะครับ อาจจะไม่ได้มั่นคงขนาดนั้นนะครับ แต่เราสามารถเปิดไฟฉายนะครับ แล้วก็เล็งไปที่เป้าได้พอดี อันนี้เรายังตัดเรื่องของการลั่น ลั่นไกออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะ เป็นแยกเรื่องนะครับ ในการฝึกเราอยากให้ มีความสามารถในการดึงออกจากซอง แล้วก็สอดฉายไฟไปที่สิ่งที่เราคิดว่าเป็นภัยคุกคามได้นะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับว่าอันนี้ก็เป็นซอง <coughs> Alien Gear Level สาม นะครับ ก็สามารถรอและเปิดไฟฉายได้ภายใน หนึ่ง หนึ่งวิห้าสิบ หนึ่งวิยี่สิบ หนึ่งวิ ถ้วนนะครับ ก็ทำได้นะครับ ก็มันอยู่อย่างเดียวคือการฝึกฝนแล้วก็การปรับอุปกรณ์ อย่างตอนนี้ผมปรับอุปกรณ์ก็คือ ตัวนี้ผมเปลี่ยนสองตัวนี้แล้วนะครับ ให้เหมาะกับตัวเอง ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ซึ่ง Alien Gear เนี่ยเขาให้ปรับได้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ลองเป็นดริลสนุกๆ ลองทำกันดูครับ บ๊ายบาย